เออลงเอาควายท้าอยู่
มาจ้าพี่น้องจ้าตำหมากหุ่งจ้าและอันนี้ก็คืออ่อมกบแล้วก็ก้อยกุ้งนะจ๊ะอืมมาพี่น้องจ้าสบายดีอีกรอบไปแล้วกันพี่น้องเอ้ยกินข้าวจ้า
สบายดีเด้อ
สวัสดีจ้ากินข้าวแล้วจ้า
อะไรลงไปพี่น้องเดี๋ยวได้ข่าวว่า
มึงเด๋
ค่อยนึ่งบ่โดน ก็เลยอยากเขียน
ไม่ได้ก็เขาจะมาหัว
อยากหน่อย
ตัวเก่าขายห้องผมใช่ใช่ไปแล้ว
มันว่าน้ำขึ้นเลย
เมา เมาบ่ได้อาบคนน้ำ อ้าวปู
ต่าง
เอ้า สะบันแหม
ๆมาจังมอง
สี่ทุ่มครึ่ง อยากปีงเดว่าซั่น
ก็ต้องไปรอเก็บกินงู
แล้วผัด
งูเด็
อ่ะแล้วมึง มึงกินเกียร์ ไม่ไหว
นั่นมันรอบไปเลยมันก็
หืม
เจนมาหุงมันเย็นแล้วมันต่ำใส่มันยากหน่อย เอาขายโลสามพัน
อ๋อเนี่ย
อืม หักบริสร้างเขาอืม
กินได้บ่ ต้อม ถึงไอ้ก็ มาแล้วเข้ามาแล้วเจ้าก็นำมาเยอะเนี่ย โอ้ยแดงเด
อืม
แดงเดเย็นเด้ เย็นจุยจุย
ได้
ปวดขมุม
และน้องยึดน้องเจ้าน้ำมันดับเลยบ่
นั่นเหรอ
มันแดง
บ่รับแต่ยังเห็นอยู่ด้านเลย
เห็นเป็นลม
สองสามนี่แหละ
ปวดท้องนั่นก็ได้จะอยาก
อืม ตัวฉันจะไปเก็บมันหลายอยู่
มาเอ้ย
มาต้องเธอทั้งเธอต้มจังเบิด
สมิกะโตสมิกะละกะโต
มันหักเก็บยังไง
แต่แต่ว่าที่กินน้ำเจ้ามันแล้วเขาไปได้เมื่อบาทก่อน
อันนี้ใจเบ็ดอยู่เก็บทั้งใจเบ็ดผมไม่ห้าเก็บสองอย่างเลยละ
โอ้ย
มันมาเป็นใจเบ็ดห้าวแล้ว
โอ้มันหมดแล้ว
โซลี บ้าบ่
มันน้ำลาย
ไล่กับมันมาไล่มาเรื่อยๆ
มันลงหุ่น มันลงหุ่นยังไง
เฮ็ด
หืม
เฮ็ดนะ
เป็นยัง
เฮ็ด
อืมมามาแม่
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเป็นดอกอยู่นั่นื
อ ม
นี่
เอ๊ะเอ๊ะแห้งเป็นที่ปั่นนั่น
โทรถามนะ
เอามือถือย่างกลับบ้าน
อันนี้นะมันมุนไปแล้วกับปั่นนะ
มันก็เห็นแล้วเนาะน้ำหน้าบ่
มาบางที่กับเขา
ก็ต้องขอห้องนี้
บางที่เขามาแล้วต่อคนคนจะออกคน
อย่างบ่ ก็ดีบ่
อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็อยาก
อืม มันกินขึ้น
กินไม่หมดจะเข้าตำกุ้งสองสามตัวนะ
อืม
นี่คือมันมีสุกมันจะกินแล้ว
อืมมันบริสุทธิ์อะไร กูไม่เจอ
ก็ไปเจอตุ้ม
อะไรน้อยบ่
อืม ก้อยสปีบ่
อืม
แล้วคั่วแบบสำลา
มันจะนุ่ม
ค่อยว่ามันกระถินอ่อนตัวมันคือว่ามีตัวอ่อน
ได้
เอ๊ะมัน
นอนสามารถก็ได้ แม่นทำ
อ๋อนี่ฮะเองเหรอ
อืม
หอยหัวหน่อย
จ้ะ แต่ก็คือว่ามันจะหน่วยง่ายอยู่บนไปหา
น้อยหากระปั้นนี่ บัดลวกมาแล้วฮะปมือนี่
จอยผมในหัวนี่แบบไม่ได้จอยเลย
หอยมันบริตุยนะ
มันสมบูรณ์
ตุ้ยตุ้ยในหัวนี่ครับ
นกกินเบิดบ่ หอยกะลายอันนั้นกะลายนี่กะลาย
บ่แล้วเด้
บ่มีจักอย่าง บาดกายนี่ นั่นกะมีนี่กะมี
เพิ่นไปกับไปเอ้ยจิลี่สองคนนะผมไปหามัน
อืม
เพื่อไป ไทยพี่น้องตาไปอุบลจ้ะ โรงพยาบาล
ไปเซ็กอะไร
มะเร็งจ้ะ มะเร็งเต้านม อุบลรัตน์
จะนมหูปาดออก
ปาดแล้ว อืม แล้วก็ไปเช็คเบิ่งบอก
เอ้านนท์ก็ยากแล้ว
แล้ว
ตัดสา
มันจ้าแอปงานประตูแคปคัด แคปตันเขาเดียว
นี่นะจะยังแกงใส่สลาม
มันโหลดมาแต่ตะพูแล้วกับเดโหลดตัวใหม่มาเลยแต่โหลดตัวนี้
นี่อันนี้ ตัวตำรวจตัวนั้น
ดีแล้ว
เยอะ
โอ้โหกินดอกมันโฉกอันนี้ อันนี้บอกนะมันท่าเขาไปมันบอก
คุณรู้ว่านั่น
เนื้อ เอาเลยบอก ตรงนี้แล้ว ตัวกินดอกมันโฉกนะ
คุณรู้ว่าตัวอะไรนั่น
เอ้า ไอ้สัก หูจักบ่อ่ะ
ไอ้เพื่อนตัว
ตัวไปกินดอกมันโฉกอันนี้อันนี้แล้ว เออ นี่คือบ้าไง มาหาเหตุ
ตัวบางน้อยบ่
มันจักแล้วแต่เมียมัน
โอเค แม่แม่ มีไปกินแล้วเหงาที่ทวงหาเหงาแข็งเหงา
อืมเดี๋ยวอีกหนึ่ง
อันนี้กันยาวแต่
อืม
อืม
ยาว
เออปักที่คือ
ขึ้นมาเนี่ย เนี่ยผมคิดว่า กิน
เออ
มันตัวห้าเนาะ ไปดูซ่อง เซาดินเขา โอ้
หลวงห้าหลวงห้าบอนซื้อดินอยู่
หาบนชื่อ
เขาจะได้แต่ไหม
เป็นล้านไปแล้วแต่จอง
บอนละล้านบอนละล้านไป
แหวงให้อยู่เมียมันเนาะเมีย
เพื่อ
แหวงแล้ว
ยัง
อยู่เมียมัน
ยังครับ
แหวงสร้าง
ไม่
ลองเลย
ท่านนี่ ศึกษาฮึก
อ่าเนาะ มันเงินดี
ใช่ใช่ ไม่ค่ะค่ะ อันมาตัวนั้นอันมาตัวนี้เฮ้ย
ขายมันรถดินเท่าไหร่ข้างนอกเนี่ยฮะ บอก
เอาก็บ่ได้อยากจ้างเลยเนาะ
โอ้พระเจ้ามันสิไหวเดียว
นะยังสิบไว้แต่จะปากยังไว้กับบ่ได้จ้าง
ปลา ไปอ่ะ
ไม่จะกินทุกคนบ่ได้ว่าสู้เบา
ตั้งโต๊ะกินเลยเนาะ
มันตักขึ้นไปแบบแดดว่าพ้นอย่างมากไปแบบแดด
เขาแรกจังสิไปอะไรพี่น้องเอ้ย เขาแรกจะไปคิดเบสพี่น้องจะรอติดตามเด้อ มาที่เราจะโต
เขาเสียปลานิ่นที่คอนเทนต์นะ
จะไปว้าว สิได้จะโตบ่เดี๋ยวนี้นั่น
เอา สอบที่ไปคิดเบ็ดดูไปนอน ร้านเห็นงามกว่าเราไปนอน
เอาเปลี่ยนเลยครูเนาะ
มันเปลี่ยน
ไม่มีมองคู่
บอลคิดแต่ก็เป็นตานอนเล่นอะไรล่ะ
มือนั้นยังว่าบ่มียุ่งได้ไปมือจ้ะ
อืมอืมไป
เราไปไปเฮือนลุมบ่เฮือนเทิงบ่
ขี่ไปโลด
คนไม่อยากไปครับมีอะไรต้อง
โอ้
มันยังเอาไปครับที่ไป หากจอดไว้ในบ้านหาอยู่นั่นแล้ว เดี๋ยวน่าจะพังก็นั่งในฝน
บ่ได้ถือโซ่มา
ย่างปลาใช่
อืม ที่เอาไปได้มันมาอยากไปเลยว่าเอาไปค้าจอดอยู่ที่บอลหาอยู่นั่น
อืม
รถตรงหน้านั่น
นะพี่น้องจ๋าจะรอติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะสไปคิดเบสจ้า
เอาไปเปิดโซ่ลาดเอา
ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
สบายดีเด้อ